นโยบายของการจัดตั้งศูนย์พักคอยเขตราษฎร์บูรณะ ซึ่งเป็นสิ่งที่ได้รับมอบหมายจากท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร และท่านปลัดกรุงเทพมหานคร มีนโยบายที่จะช่วยกันแก้ไขปัญหาในพื้นที่แต่ละเขต ให้ประชาชนประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ได้รับการเข้าสู่การรักษาโดยให้ทุกเขตจัดตั้ง ซี ไอ ขึ้นมา เพื่อที่จะแก้ไขปัญหาให้ทุกคนสามารถเข้าถึงยาหรือว่ารับการรักษาได้อย่างรวดเร็วในขั้นต้นนี้ศูนย์พักคอยสำนักงานเขตราษฎร์บูรณะ เกิดขึ้นได้จากการที่เจ้าหน้าที่สำนักงานเขตราษฎร์บูรณะและกลุ่มทุนอสังหาริมทรัพย์ไทย บริษัทสีไทยซุปเปอร์แวร์ บริษัทไทยประกันภัย มูลนิธิมาดามแป้ง มหาวิทยาลัยมหิดล สถาบันพระจอมเกล้า และอีกหลายๆหน่วยงานที่ทำให้ศูนย์พักคอยนี้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี
ทางสมาคมก็มีการพูดคุยแล้วก็ ให้ความรู้แล้วก็เตรียมพร้อมสำหรับตอนนั้นเรามีเรื่อง ชุมชนแออัดในกรุงเทพนะครับว่าที่เขาติดเชื้อเพิ่มมากขึ้นทุกวัน ก็เลยคุยกันว่าถ้าเราทำศูนย์พักคอยซึ่งเขตนี้ยังไม่ได้ทำนะครับ จะดีไหมเราก็เลยมองหาโกดังซึ่งย่านราชบูรณะนี้โกดังว่างเยอะ เราก็เลยมีไอเดียว่าจะพัฒนาโกดังเปล่า ให้มาเป็นศูนย์พักคอย และสามารถอัปเกรดให้เป็นโรงพยาบาลสนามเล็กๆได้นะครับของท่านสนั่น ออุบลกุลศรีไทยนะครับ ท่านกรุณาให้เราหนึ่งโกดัง บรรยากาศริมน้ำสวยเลยครับ แต่ก็ต้องแปลงจากโกดังเก่าหลังคารั่วพื้นสกปรกนะครับท่อท่อไม่มีน้ำไฟไม่มีนะครับไม่พอ เดินใหม่ทั้งหมดนะครับยาว สองถึงสามร้อย เมตร แล้วก็เนรมิตมันให้เสร็จภายในสิบกว่าวันเพื่อเปิดให้ได้ จนถึงเราสามารถมีห้องความดันลบ เราทำเองขึ้นมาเลยนะครับก็หมายความว่าศูนย์เราจะพร้อมที่จะรับคนที่จะเทิร์นจากเขียวมาเหลืองเข้ม แล้วก็เข้าไปในห้องความดันลบได้ทรีตได้ถ้าใครนะครับมีจิตกุศลอยากช่วยเรายินดีนะครับเรายังต้องการ กำลังอีกเยอะเพราะเราต้องสู้มันไปอีกน่าจะเป็นปี บุคลากรเราก็ต้อง safe สุดระบบของเรานี่เราทำ contactless นะครับก็คือพยายามให้ ผู้ป่วยสีเขียวของเราเนี่ยหรือเหลืองเนี่ยสัมผัสกับคุณหมอคุณพยาบาลหรือเจ้าหน้าที่ใดๆน้อยที่สุด ใช้ระบบ wireless หมดเลยนะครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าที่นี่ จนกว่าโควิดจะจบเราน่าจะช่วยคนได้หลักหมื่นคนนะครับ ขอขอบคุณครับ
โดยสมาคมอสังหาเนี่ยต้อง มีมีภาคีต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของภาคธุรกิจ ในแวดวงอสังหา ก็ถ้าใครอยู่ในอสังหาเนี่ยเราเชิญทั้งหมดนะครับมาช่วยกันนะครับ ส่วนส่วนที่สองเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของรัฐบาล วันนี้เรามาทำงานในส่วนของจังหวัดกรุงเทพมหานคร มาทำงานกับเขต แล้วก็เป็นเป็นที่ น่ายินดีนะครับว่าเราได้จับมือกับเขตราษฎร์บูรณะท่านเองทางเขตเองก็มีภาคีของเขตด้วยของสมาคมเนี่ยก็มาร่วมกันด้วยนะครับ ก็มีการร่วมมือกันเป็นเป็นอย่างดี โดยมีโรงพยาบาลประชาพัฒน์นะครับ แล้วก็เชื่อมโรงพยาบาลมา สามอันแล้วนะครับ แล้วก็ต้องเชื่อมทางฝั่งวิชาการ วิชาการเนี่ยเราก็จะก็จะมีทั้งคณะสาธารณสุขศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดล แล้วก็มหาวิทยาลัย พระจอมเกล้าธนบุรีนะครับ ก็เข้ามามีส่วนร่วมอย่างเข้มแข็งนะครับ แล้วก็ทางย่านนวัตกรรมการแพทย์ วาย เอ็ม ไอ ดี เนี่ยหรือว่าย่านนวัตกรรมการแพทย์โยธีโยธีเนี่ยเขาก็มาช่วยเราด้วยนะครับ แล้วก็มีมูลที่มาดามแป้งนะครับ เมืองไทยประกันภัยจำกัดมหาชนนะครับ ตรงนี้ แล้วก็จะมีเอกชนบางเจ้านะฮะอย่างเช่นโรงงานเฟอร์นิเจอร์ของคุณพิเชษเนี่ยแล้วก็ได้ทำเตียงมาให้พวกเราด้วยนะครับ การประกอบร่างครั้งนี้เนี่ย ใช้เวลาไม่กี่วันก็จริง แต่ว่าด้วยความที่ว่าเรามันทำไปคิดไปนะฮะแล้วก็ถามว่าใช้เวลาสั้นก็เป็นเรื่องที่งดงามเรื่องหนึ่ง จำเป็นอย่างยิ่งที่ทุกฝ่ายจะต้องมาร่วมมือร่วมไม้ร่วมมือกันแบบมหุวิทยาการ แล้วก็มีองค์คาพยพที่เคลื่อนไปพร้อมๆกัน เพื่อที่จะก้าวผ่าน วันเลวร้ายวันนี้ไปให้ได้ขอบคุณครับ
โรงพยาบาลประชาพัฒน์เนี่ยเล็งเห็นแล้วว่าจำนวนสถานการณ์ผู้ป่วยที่มีการติดเชื้อเพิ่มขึ้นสูงมากขึ้นเรื่อยๆทุกวันครับผมรวมตลอดไปถึงกลุ่มคนไข้ที่มีการเสียชีวิตซึ่งอัตราการเสียชีวิตเนี่ยเพิ่มสูงมากขึ้นเรื่อยๆเช่นกันส่วนหนึ่งเนี่ยเรามองแล้วว่าเป็นจากกลุ่มที่ผู้ป่วยกลุ่มสีเขียวที่อยู่ในโรงพยาบาลเป็นจำนวนมากครับผม ทางโรงพยาบาลประชาพัฒน์เนี่ยได้ร่วมกับสำนักงานเขตราษฎร์บูรณะเพื่อที่จะจัดตั้งศูนย์พักคอยขึ้นมาเพื่อที่จะให้การดูแลรักษาคนไข้กลุ่มสีเขียว โรงพยาบาลจะได้มีเตียงที่ว่างมากพอในการดูแลผู้ป่วยกลุ่มสีแดงและสีเหลืองต่อไปครับโรงพยาบาลประชาพัฒน์เนี่ยจะจัดทีม แพทย์แล้วก็เจ้าหน้าที่เนี่ยมาปฏิบัติงานที่ศูนย์เนี่ยยี่สิบสี่ ชั่วโมงทุกวันครับผมเพื่อให้การดูแลผู้ป่วยเนี่ยเป็นไปตามมาตรฐานในการดูแลกลุ่มผู้ป่วยโควิดสีเขียวแล้วก็เราจะให้การ ดูแลติดตามอาการให้คำแนะนำผู้ป่วยตั้งแต่แรกรับจนถึงผู้ป่วยจำหน่ายกลับบ้านครับผม
จริงๆแล้วเนี่ยทางตัวผมเองเนี่ยทำงานเกี่ยวกับการระบายอากาศ แล้วก็ผมเองก็เป็นนายกสมาคมส่งเสริมคุณภาพอากาศในอาคาร ก็เลยอยากอยากจะผลักดันเนี่ยครับเรื่องของการระบายอากาศเพื่อลดความเสี่ยงในการติดเชื้อโควิด ทีนี้ จากที่ผมเนี่ยมีนักศึกษา มีคนรู้จักเนี่ยหลายคนที่แบบว่าติดเชื้อแล้วต้องอยู่ที่บ้าน แล้วเสร็จแล้วเขาเขายังไม่สามารถที่จะหาโรงพยาบาลที่จะไปได้ ผมเองก็เลยมีความตั้งใจอยากจะทำไอ้ศูนย์พักคอยอย่างเงี้ยครับแต่พอดีได้ไปเปิดในเว็บแล้วก็รู้จักกับทางเขตอยู่แล้ว ทางเขตก็บอกว่ากำลังทำอยู่ ก็เลยอาสาเข้ามาช่วยครับ ก็หลักๆเนี่ยทางเราเนี่ยทำการระบายอากาศเป็นหลักนะครับ แล้วก็พอดีเราอยู่วิศวกรรมสิ่งแวดล้อมด้วย เราดูแลเรื่องการระบายน้ำเรื่องการออกแบบการระบายน้ำอย่างเงี้ยครับ เราก็เลย ช่วยออกแบบไอ้ชุดส่งน้ำเสียหลังจากการบำบัดแล้วนะครับ บำบัดด้วยคลอรีนเสร็จ เราก็ส่งน้ำเสียออกไปทิ้งที่ลำรางสาธารณะออกแบบปั๊มด้วยครับแล้วก็ตอนนี้ก็มีเรามีได้รับเปิดรับบริจาคนะครับ ก็เลยมีงบประมาณบางส่วนที่จะมาช่วยทำเอฉากกั้นนะครับ ช่วย ทำพลาสติกที่จะห่อเตียง เพื่อไม่ให้สารคัดหลั่งที่ที่เกิดจากผู้ผู้ป่วยนะครับ มาปนเปื้อนเตียงทำให้เตียงใช้ต่อไม่ได้ เราพยายามทำทุกอย่างให้มันเป็นมาตรฐานมากขึ้นนะครับ ให้ใกล้เคียงกับ โรงพยาบาลสนามให้มากที่สุดแม้ว่ามันยังไม่อาจจะยังไม่ได้ดีมากเท่ากับโรงพยาบาลสนาม แต่เราอยากให้ทำมากไว้ก่อนนะครับ ไม่อยากให้มันเกิดความเสี่ยงใดๆต่อผู้ป่วยครับ
สุดท้ายนี้ผมขอขอบคุณทุกๆท่านและทุกภาคส่วนที่ได้มาช่วยทั้งแรงกาย แรงใจ รวมถึงสละทุนทรัพย์มาช่วยก่อสร้างศูนย์พักคอยแห่งนี้ ขอขอบคุณสำนักงานเขตราษฎร์บูรณะกรุงเทพมหานคร ที่ช่วยส่งบุคลากรมาช่วยปรับปรุงสถานที่ รวมถึงสนับสนุนเครื่องจักรหนัก ขอขอบคุณมหาวิทยาลัยพระจอมเกล้าธนบุรีที่ช่วยออกแบบและติดตั้งงานระบบระบายอากาศภายในทั้งหมด ขอขอบคุณผู้มีจิตศรัทธาอาสาสมัคร ที่ได้บริจาคสิ่งของและให้ความช่วยเหลือศูนย์แห่งนี้ อาทิเช่นเตียงไม้ พัดลม ชุดเครื่องนอน อาหารและเครื่องดื่ม นอกจากนี้ต้องขอขอบคุณทางมูลนิธิมาดามแป้ง และบริษัทเมืองไทยประกันภัยจำกัดมหาชนเป็นอย่างยิ่ง ที่ช่วยดำเนินการก่อสร้างงานระบบกล้องวงจรปิด ระบบเสียงตามสาย ระบบอินเตอร์คอม และหนังสือดีๆจากบริษัทสถาพรบุ๊ก ขอขอบคุณคณบดีท่านอาจารย์ชนวนทองจากคณะสาธารณสุขมหาวิทยาลัยมหิดล ที่ท่านคอยให้คำปรึกษาเรื่องการออกแบบ การวางผัง การวางระบบภายในศูนย์แห่งนี้ สุดท้ายนี้ขอขอบคุณทุกภาคส่วน ผู้มีจิตสาธารณะทุกท่านที่ช่วยกันไม่ว่าจะเป็น แรงกาย หยาดเหงื่อ แรงใจ รวมถึงสละทุนทรัพย์ เพื่อให้ศูนย์พักคอย เขตราษฎร์บูรณะแห่งนี้เกิดขึ้น เพื่อแสดงให้เห็นว่าคนไทยยังเป็นชาติที่มีน้ำใจ มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ชอบช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ในวิกฤตครั้งนี้ครับ เราจะผ่านพ้นวิกฤตครั้งนี้ไปด้วยกัน ขอให้ทุกท่านรักษาสุขภาพ ขอบคุณครับ